วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
แม้งานหนักเหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่น สู้อดทนส่งเสริมศิษย์พิชิตฝัน สู้อุตส่าห์สั่งสอนศิษย์ทุกวี่วัน จิตมุ่งมั่นอบรมจริยา หวังเห็นศิษย์ก้าวหน้าในชีวิต โดยอุทิศแรงกาย
มือใครที่คอยปั้นดาวเติม
ให้สมค่า คำว่าครูผู้ใช้
แต่ง แพรวพราวให้ดาว
ซึ่งปัญญา
ทุกดวงได้เปล่งประกา
แก้ปัญหานานะประการ
ย เป็นดาวด้วยมือของใคร
เมตตาปราณีเป็นที่ตั้ง
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
คอยเหนี่ยวรั้งศิษย์รัก
โดย
ทุกสถาน
ไม่หวังสิ่งใด
คอยชี้แนะช่วยเหลือและเจือจาน
ตอบ เพียงเราพบโคจรวิธี
ศิษย์จึงผ่านอุปสรรค
ได้เรียนรู้วิธีส่งแสงก็มีแรง
ทุกสิ่งไป แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ
ให้ ต้นใหม่
เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่
ปั้นเราให้เป็น
มีวิชาความรู้ตลอดไป
ดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจ
เพื่อไว้ใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน
แรงแห่งรัก จึงมี
มาวันนี้ หกสิบ ปีที่ครูสร้าง
แต่ละดวงได้แจ้งกระจ่าง
การเดินทางถึงจุดหมายประสบผล
นี่คือความรัก ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ถึงกำหนดครบเกษียณชื่นกมล
รวมความรักมากล่าวแทบทาง
ขอฝากชนเดินตามอย่าง
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู
แนวทางครู